เครื่องปั่นสมูทตี้เครื่องต่อไปของคุณทำไมถึงต้องเป็นระบบสูญญากาศ มาดูรีวิวเปรียบเทียบกันครับ หลักการทำงานของเครื่องปั่นสูญญากาศจะดูดอากาศออกไปก่อน แล้วค่อยปั่นมัชเมลโล่นะครับ นำหัวดูดสูญญากาศนะครับ วางไว้บนฝาด้านบนครับ แล้วก็กดสวิตช์ให้เครื่องดูดอากาศภายในโถครับ จะค่อยๆพองตัวขึ้น เนื่องจากภายในโถปั่นเนี่ยจะเริ่มเป็นสูญญากาศครับ ปล่อยให้อากาศเข้าไปครับ สังเกตขนมมัชเมลโล่ให้ดีๆนะครับ ดีกว่าเครื่องปั่นในระบบธรรมดาอย่างไร เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องปั่นธรรมดาและระบบสูญญากาศ สองหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที เครื่องนี้เป็นเครื่องระบบธรรมดาไม่มีระบบสูญญากาศนะครับ ความเร็วรอบ สองหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที เครื่องนี้รอบสูงกว่าถึง สี่พัน รอบด้วยกัน โดยปกติแล้วรอบสูงกว่าจะต้องมีฟองมากกว่าวัตถุดิบแต่ละชนิดทั้งสองเครื่องมีน้ำหนักที่เท่ากัน ใส่น้ำในปริมาณที่เท่ากันครับ ใช้หัวดูดสูญญากาศครับ ในโถปั่นของเครื่องปั่นสูญญากาศนะครับ ในโถปั่นของเครื่องปั่นระบบธรรมดาครับ โถปั่นของเครื่องระบบสูญญากาศนะครับ โถปั่นของเครื่องระบบ ธรรมดา ระบบสูญญากาศแทบไม่แยกชั้นเลยนะ เครื่องปั่นธรรมดาเนี่ยครับ แยกชั้นเนื้อของมะเขือเทศเนี่ยครับ ก็จะมีฟองอากาศแทรก บางท่านเนี่ยทานแล้วเกิดอาการท้องอืดรับประทานฟองเข้าไปด้วย นี้ฟองแทบไม่มีนะครับ ฟองจะค่อนข้างเยอะครับ ผักใบเขียวก็เช่นกันนะครับ คล้ายๆกับมะเขือเทศเลย เคยมีการศึกษานะครับ ในส่วนของวิตามิน A นะฮะ มีมากกว่าปั่นในระบบธรรมดาถึง สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในการศึกษาของประเทศเกาหลีเหมือนกันนะครับ วิตามิน C เนี่ยครับ มีมากกว่าปั่นในระบบธรรมดาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สารโพลีฟีนอล ราชินีแห่งสารป้องกันความชราในพืชผักผลไม้ มีมากกว่าการปั่นในระบบธรรมดาถึง สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง เท่าครับ เท่ากับว่าดื่มน้ำปั่นจากเครื่องปั่นสูญญากาศ หนึ่ง แก้ว แต่ถ้าเป็นเครื่องปั่นธรรมดาต้องดื่มถึง สอง แก้วด้วยกัน